ก่อนจะไปฉะกันวันนี้นะครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวดีก่อนนะครับ เป็นข่าวดีจากไอคอนสยามนะครับนะตอนนี้ทางไอคอนสยามนะครับ มีแคมเปญใหม่แนะนำประสบการณ์สุดพิเศษนะครับ ICONSIAM Extraordinary Experience นะครับทำให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปสัมผัสความเหนือชั้น ระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Red War The Unrivaled Match สองพันยี่สิบห้า นะครับ แมตช์หยุดโลกแดงเดือด เดือดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้นปีหน้านะครับ ที่จะพาคุณเข้าไปนั่งใน box วี ไอ พี เลยที่แอนฟิลด์นะ โอกาสแบบนี้หายากนะครับ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ ถามว่าแล้วเข้าไปดูใน box วี ไอ พี เนี่ย มันพิเศษมันแตกต่างจาก นั่งที่อื่นยังไงก็จากที่ผมเคยมีบุญตูดนะครับ ก็แหมนะ มันก็เป็นห้องส่วนตัว มีอาหารกินนะฮะ แล้วไม่ใช่อาหารแบบธรรมดาปกติทั่วไปไม่ มีอาหารดีๆเลยนะ มีแบบ starter มี main course นะครับ มีของหวาน มีเครื่องดื่มนะ เราจะกินอะไรนะครับ มีคนคอยบริการ อ่า แล้วก็มีทีวีส่วนตัว ใครดูภาพช้าไม่ทัน หรืออยากจะเปลี่ยนช่องอื่นก็สามารถทำได้นะครับ แถมมี ที่นั่งนะฮะ มีระเบียงที่นั่งไม่ต้องไปปะปนกับใคร ห้องน้ำก็ ส่วนตัวนะครับ เข้าได้ใน ตรงแถวนั้นเลยนะ ก็พูดง่ายๆว่า ถ้ามันไม่ดี มันก็จะคงไม่ได้ชื่อว่า วี ไอ พี นะครับ ท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าท่านนะครับ ใครเป็นแฟน หงแดง หรืออาจจะเป็นแฟนผีระเหี่ยใจนะครับ อยากจะเป็นหนึ่งในห้าที่สัมผัสประสบการณ์นี้นะครับ ไม่ยากเลย ลงทะเบียนนะครับแอปพลิเคชันนะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ONESIAM SuperApp นะครับแล้วก็ท่านต้องมียอดช้อปปิ้งที่ไอคอนสยามเนี่ย สามแสน บาทขึ้นไปยอดยอดสะสมเนี่ยโดยยอดสะสมนะครับจะนับจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาถึงวันที่สิบห้า พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับก็มาร่วมลงทะเบียนกันเยอะๆนะผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แปะ นะครับแปะเอาไว้แล้วใครอยากจะลงทะเบียนนะครับ ONESIAM SuperApp ก็สามารถ ทำได้ทันทีเลยครับดูจบปุ๊บอย่ารอช้านะครับอย่ารอช้าเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์ระดับโลกครับ เออนะนะ เมื่อสัปดาห์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังเออเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเล่นดีฟอร์มร้อนแรง มีชัยเหนือคู่แข่ง ใจก็คิดอยู่แล้วล่ะ ไม่รู้มันจะดีได้สักกี่น้ำมันจะตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ดูแล้วก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะกลับไปจุดเดิมนะวนเป็นวงจร เป็นวังน้ำวนหมุนไปหมุนมา ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ปกติธรรมดาเนี่ยนะฮะ วันพฤหัสนี่ผมไม่ค่อยชอบดูบอลน่ะ มันเงียบเหงาซึมเศร้านะครับผมจะดูถ้าถ้าถ้ากลางสัปดาห์เนี่ย จะดูจะดูตอนคืนวันอังคารกับวันพุธซะมากกว่า วันพฤหัสจะไม่ค่อยมีแรงจูงใจแต่ ฤดูกาลนี้มันจำเป็นนะมันเป็นไฟบังคับไม่ดูไม่ได้ไม่ดู เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาทำงาน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ ยกพลไปเยือน เฟเนบาเช่ที่อิสตันบูล เมืองหลวงของตุรกีนะฮะนรกของทีมเยือน ไปเจอทีมของโชเซ่มูรินโญ่ อดีตกุนซือของตัวเอง นะ ยังไม่ทันเริ่มแข่งเลย เอริกเทนฮากก็ <laughs> สร้างความบันเทิงให้กับวงการลูกหนังอีกแล้วครับท่าน ด้วยการจัดตัวแบบ แบบ ผมเห็นแล้วก็แบบ แบบแบบต้องอุทานนะฮะว่าเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย คือไม่มีบรูโน่แฟร์นันด์นะครับติดโทษแบนเพราะว่าเกมล่าสุดในยูโรปาลีกเนี่ย นะครับถูกตะเพิดออกจากสนาม อ่ะเข้าใจได้ไม่มีบรูโน่แฟร์นันด์ อ่ะได้พักได้พักน่องไปโดยปริยายแถมอาจจะได้ลองผู้เล่นใหม่ ผมมาคิดอยู่นะครับว่าเอ๊ะจะจัดยังไงนะอาจจะเอาคริสเตียนเอริกเซนไปเล่นไปสวมบทตำแหน่งหมายเลขสิบหรือมันเป็นโอกาสดีเลยนะครับที่คุณจะเอา อาจารย์ดูอะโจชัวเซิร์กซี่อะ เล่นหน้าไม่ได้ ไม่ใช่ตัวเป้าไม่ใช่เบอร์เก้าขนานแท้ไม่ใช่เหรอ ก็นี่ไงโอกาสดีแล้วมึงให้เล่นหน้าต่ำเลยเขาเป็น เก้าจุดห้า ไม่ใช่เหรอมึงให้เล่นหน้าต่ำเขาเป็นตัวแบบเชื่อมเกมประสานงานเป็นตัวเปิดป้อนนะฮะคอยสอดประสานกับเพื่อนร่วมทีมนี่คือความถนัดกับเขาใช้เขาให้เป็นพูดง่ายๆเอาเข้ามาเล่นหมายเลขสิบเลยแล้วก็ใส่ศูนย์หน้าตัวเป้าไป นะปรากฏรายชื่อผู้เล่นออกมา โอ้โหต้องขยี้ตาขยี้แล้วขยี้อีกเฮ้ยใช่เหรอวะน่าจะผิดแม่งจัดผิดหรืออาจจะเป็นหลังสามเอ๊ะหรือยังไง พอเกมเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นแหละเห็นเต็มตาเลย แม่งเอานุสแซ มัสราวีซึ่งเป็นแบ็คเล่นได้นะฮะแบ็คขวาก็ได้ แบ็คซ้ายก็ได้ แม่งเอาไปเล่นเป็นหน้าต่ำ <laughs> ไอ้เหี้ยอยากจะหัวเราะออกมาเป็นภาษาฮอลแลนด์ นะแม่งเอากองหลังเอาฟูลแบ็ค ไปเล่นเป็นหน้าต่ำแล้วผมดูอ่ะบางจังหวะมันยืนเท่าหน้าเป้าอ่ะพูดง่ายๆมันเล่นคล้ายๆสี่สี่สองอ่ะเอาง่ายๆเหมือนเมสันเมาส์ เล่นแบบเมสันเมาส์นะตำแหน่งเมสันเมาส์คือเล่นเป็นหน้าต่ำแล้วหน้าเป้า เฮ้ย มีลาซุสฮอยลุนไม่ใช้ ใช้ทำไมเก็บไว้ดิเก็บไว้ก่อนของอร่อยเก็บไว้กินทีหลังเดี๋ยวมีแมตช์อีกยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้อาจารย์ดูลงหน้าเป้าแล้วลองนึกดูนะครับทุกท่าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดตัวผู้เล่นลงไป หน้าต่ำคือ นุสแซมัสราวี หน้าเป้าคือ โจชัวเซิร์ซี่ <laughs> แล้วมึงจะไปยิงใคร กูจะบ้าตาย นั่นครับ คือมัน นั่นแหละคือเหตุผลที่บอกว่าทำไมเปิดเกมมาผู้ตัดสินเป่านกหวีดปรี๊ด เป็นรองทันทีเลยณเดี๋ยวนั้นเลย เป็นรองเฟเนบาเช่ทันทีเลยถามว่าทำไมเป็นรอง มันก็เหมือนแมนยู เล่นเก้าคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า มัสราวีเล่นเป็นหน้าหน้าต่ำ ทำอะไรได้ไหมฮะพักบอลเก็บบอลพลิกบอลแจกจ่าย ทำหน้าที่สร้างสรรค์เกมรุกขับเคลื่อนเกม เห็นไหมครับ ผมถามอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ อย่าว่าแต่เห็นเลยมันได้บอลหรือเปล่า วิ่งมั่วไปหมดนะช่องนู้นช่องนี้ทำตัวไม่ถูก ก็มันไม่ใช่ตำแหน่งเทนฮากมาให้เหตุผลนะหลังจากตัวบอกอ๋อเขาเคยเล่นอยู่สมัยอาแจ็คโอ้โหไอ้เหี้ย เนี่ยเห็นไหมผมก็ต้องเป็นคนหยาบคายอีกแล้วเด็กๆน้องๆหนูๆเยาวชนดูอยู่ก็อา ไปบอกผู้ปกครองบอกพี่บูพูดคำว่าเหี้ยอีกแล้ว ใช่ไหม ไม่ให้พูดได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อ คุณเอาคาเซมิโร่ลงมาคู่กับอูกาเต้ขยับคริสเตียนเอริกเซนขึ้นไป เป็น playmaker ก็ได้ออกคงคงคงเสียดายอยากให้เอริกเซนยืนตรงกลางเชื่อมเกมตรงกลางแล้วก็เป็น playmaker ไปด้วยอะไรแบบนั้นอ่ะเข้าใจไม่เป็นไร นะฮะคุณก็เอาเซิร์กซี่นะครับถอยมา ถ้าลาสมุสทอยลุนเนี่ยมันฟิตไม่พอลงตัวจริง ก็เอาไอ้แรดฟอร์ดเล่นหน้าก็ได้แล้วทางขวา มันก็มีทั้งอันโตนี่มีทั้งอามัดเดียโล มึงจะคิดมากให้มันสับอ๋อนึกออกแล้ว กลัวโชเซ่มูรินโญ่จับทางได้ใช่ไหมเออเขาเรียกว่าคิดแบบเหนือชั้นนะฮะคิดเขาเรียกว่าอยู่เหนือคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวมูรินโญ่เดี๋ยวคู่แข่งแม่งจับไตได้ว่าพอไม่มีบรูโน่แฟร์นันด์แล้วจะจัดทีมยังไง ก็เลยทำในสิ่งที่คาดไม่ถึงด้วยการส่ง มัสราวีเล่นเป็น หมายเลขสิบเอาว่าไงว่าตามกัน แต่ที่แน่ๆนะฮะ เขาเล่นไม่ได้ โจชัวเซิร์กซี่ ก็เล่นไม่ได้หน้าเป้าก็เล่นไม่ได้ เฮ้ยบูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบู นายก็อคติเกินไปเซิร์กซี่เขา assist นายไม่เห็นเหรอกูเห็นไอ้สัตว์ลูกนั้นเอาตรงๆนะแปะคืนหลังให้เอริกเซนยิงอ่ะ ป้ากูก็ทำได้ ไม่ต้องไปให้เครดิตอะไรมันมากแล้วดูฟอร์มการเล่นโดยรวมนะว่ามันทำอะไรบ้าง ไม่มีหาอะไรเลย เหมือนไปต่อผู้เล่นให้เขาสองคนมันก็เป็นรอง เกมมันก็เป็นรองเพราะคุณแบบเหมือนเล่นเก้าตัว แล้วดูรูปแบบการเล่น มันก็เป็นหนังม้วนเดิม ผมพูดแล้วก็พูดอีกปากเปียกแล้วก็ปากเปียกแฉะ บิวอัพ เซตบอลกันในแดนตั้งแต่หน้าบ้านเลย เซตกันนะเขาก็บีบขึ้นมาแล้วเซตกันแม่นไหมไม่แม่น พอเซตไม่แม่นเขาบีบขึ้นมาทำยังไงวนกลับมาคืนคืนมาที่โอนาน่าเซตใหม่ ต่อบอลกัน สามสี่ ทีขึ้นไม่ได้ ย้อนกลับมาใหม่เซตใหม่ ขึ้นไม่ได้ทำยังไงสาดยาวไปข้างหน้าสาดแบบไร้ทิศทางสเปะสปะ ให้เขาเอาบอลมาบุกใส่ เฟเนบาเช่แม่งบุกขย่มอยู่ข้างเดียวครับ โอเคไอ้ลูกยิงนำอ่ะ มันก็คือจังหวะฟุตบอลโอเคมันนำกันได้ใช่ไหมครับแต่โดยรูปเกมมึงถูกเขาขย่มอยู่ข้างเดียวโค้ชเห็นไหม ก็เห็นยืนอยู่เห็นยืนจดยิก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 สตาฟโค้ชก็อยู่ กูเป็นแฟนบอลกูนอนดูอยู่กูยังเห็นเลยว่าเหมือนมึงเล่นเก้าตัวเกมมันเป็นรองเพราะคางสู้คู่แข่งเขาไม่ได้ ไอ้เหี้ยกลางเขามีเฟรดเขามีอัมราบัตนักเตะเก่ามึงด้วย แต่มึงต่อให้เขาไง อ่ะพอมึงสู้เขาไม่ได้ โค้ชทำยังไงแก้ไขไหมไม่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเอาไม่เป็นไรนำอยู่นี่ จริงๆมันควรจะแก้ไขตั้งแต่จบครึ่งแรกนี่ไม่ ลงมาครึ่งหลังเหมือนเดิมเล่นตำแหน่งเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการสลับสับเปลี่ยนอะไร โดยมั่นใจไงและโดนจนได้และโดนจนได้เห็นไหมโดนนาทีที่เท่าไหร่ ยังไม่ถึงห้านาทีของครึ่งหลัง <laughs> ไอ้สัตว์ พูดแล้วก็ขึ้น ห้านาทีแรกห้านาทีหลัง เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่มึงเสียประตูเนี่ยมึงไม่มีสมาธิ ไม่ระมัดระวังไม่อะไรเลย โค้ชแม่งก็ไม่ได้แก้ไขเลยก็เห็นอยู่ครึ่งแรกสู้เขาไม่ได้แล้วเขาแบบโอ้โหทำอย่างกับมึงไปเยือน ยอดทีมจากแดนกระทิงดุไอ้เหี้ย เฟเนบาเช่ เฟรดเป็นมิดฟิลด์ กองหลังแม่งคาก้าโชยุนซูอดีตเลสเตอร์อย่างเงี้ย โอ้ยกูจะบ้าตายอ่ะ มึงไม่แก้อ่ะพอมึงไม่แก้พอมึงโดนปุ้ง ถูกตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่ง ถึงตาสว่างไม่งั้นหน้ามืดตามัว ตะบี้ตะบันทำเหมือนเดิม เห็นไหมฮะพอเปลี่ยนตัวผู้เล่น นะ ส่งกาเซมิโร่ลงมาคุมตรงกลางนะกลางมันก็นิ่งขึ้น ใช่ไหมขยับเอามัสลาวีกลับมาเล่นเป็นแบ็คเหมือนเดิมให้คริสเตียนเอริกเซนขึ้นไปเป็น ผู้เล่นหมายเลขสิบ นับตั้งแต่เปลี่ยนตัว เอาโจชัวเซอร์ซี่ออกขยับตำแหน่งของมัสราวีให้รัดมุสฮอยลุนลงมาเล่นเป็นหน้าเป้า ปรับตำแหน่งพอมีการเปลี่ยนแปลง แมนยูแม่งดีขึ้นทันตาเห็น ย้ำเลยนะฮะว่าทันตาเห็นดีขึ้นทันตาเห็น กลับมาเป็นฝ่ายครองบอลบุกได้หาโอกาสทำประตูได้บ้าง ไม่ใช่แม่งถูกกดอยู่ข้างเดียวเหมือนตอนที่มัสลาวีขึ้นไปเล่นเป็นหน้าต่ำเหมือนตอนที่มีอาจารย์ดูแม่งเล่นเป็นหน้าเป้ามันเก็บบอลไม่ได้ พอเปลี่ยนตัวพอปรับตำแหน่งให้มันเข้าที่เข้าทาง นะเกมมันก็เลยดูดีขึ้นอาการดีขึ้นกระเตื้องขึ้น ครองบอลบุกได้มากขึ้นอย่างที่ผมบอก แต่ปัญหาเดิมๆก็ยังอยู่นะคืออ่ะเกมรุก ที่ว่างข้างบนมีพื้นที่ ไม่ ชอบจังแปะคืนหลัง เล่นด้านข้างออกบอลฝากไปข้างๆใกล้ๆวนไปวนมาย้อนกลับไปใหม่ถ่ายซ้ายถ่ายขวาย้อนกลับไปที่ผู้รักษาประตูแหมพูดถึงผู้รักษาประตูแล้วก็ต้อง ต้องบอกเลยนะฮะ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้โอนาน่าช่วยเอาไว้เนี่ย เผลอๆแพ้ไปแล้วโอ้โหเมื่อวานนี้ double save เป็นไงล่ะ double save อ่ะในเรื่อง แย่ๆก็ยังพอมีเรื่องดีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีไปได้สักกี่น้ำ นะอันนี้ก็ลุ้นทุกนัด เกมรุกก็เล่นได้ เล่นเป็น แต่ ฉันไม่เล่น ฉันจะเล่นแบบเจ้านายฉันสั่งฉันจะเล่นแบบรัดกุม เจ้านายไม่ได้บอกให้เสี่ยงเจ้านายไม่ได้บอกให้โหมเกมรุกบุกกระหน่ำใส่คู่แข่ง <laughs> ช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเวลานะครับเขาทดเวลาห้านาทีตอนนั้นผมเห็นนะสี่นาทีเศษๆแล้ว คือพูดง่ายๆว่าแมนยูนะฮะ ได้ฟรีคิก ได้บอมฟรีได้เปิดเข้าไปฟรีคือถามว่าเปิดฟรีคืออะไรบอมเข้าไปเลยตอนนั้นฟรีคิกประมาณครึ่งสนาม มึงขึ้นไปเลยแล้วมึงบอมบอมใส่เขา ได้ก็ได้ได้ฟลุกเผื่อฟลุกได้แต่ถ้าไม่ได้ผู้ตัดสินเดี๋ยวเขาก็เป่านกหวีดเขาบ้วนลมผ่านนกหวีดแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่ามันห้านาทีแล้ว <laughs> แม่งส่งคืนหลังไอ้สัตว์พ่องตายเหี้ย